やれやれだぜ。
ก็เจอกันอีกครั้งกับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ก็คือจะมาทำการสอนสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกม Genshin Impact นะครับ แล้วเจอกับ อ่า บอสมังกรลมหรือ Dvalin นั่นแหละที่เราเข้าใจกัน สำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะไม่รู้วิธีการเล่นแนวทางการเล่นเวลาเจอ Dvalin ก็จะบอกว่าเออทำไมมันยากจังใช่ไหมสำหรับบางคนนะ อ่า วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเล่นเวลาเราเจอตัวละครตัวนี้กันนะครับก็สำหรับฉากนี้จะเป็นฉากแรกที่เราได้สู้กับ Dvalin นะครับ หลายคนอาจจะงงเพราะว่าอันนี้มันมันเป็น ไอ ดี ใหม่ไง เพิ่งได้มาลองเล่น ครั้งแรก คือเล่นเจอกับ Dvalin ครั้งแรกของ ไอ ดี ใหม่นะครับ หลายคนก็อาจจะงงก็เลยมาบอกไว้ก่อนนะฮะ อาทีนี้เราจะได้สู้กับ Dvalin แล้วครับคืออย่างแรกเราควรที่จะมาที่ตรงนี้เพื่อหลบนะครับ หลบตอนที่ Dvalin ตี
はあ。
มันจะมีสร้างลมขึ้นไปเพื่อยกเราสูงขึ้นนะครับ
よいしょ。
บินขึ้นไปข้างบน
お。
เพื่อหลบ Dvalin จนกว่า Dvalin จะตีเราแบบนี้นะฮะ เราควรจะสลับข้างเท้าเวลาที่เขาพ่นพ่นลมใส่
チャンスだ。狙いは首の汚れた血の塊だよ。
ก็สำหรับ ไอ ดี ใหม่มันก็จะตี damage ได้ประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะทีนี้ Dvalin เขาจะทำการพ่น พ่น อ่ะเราก็ต้องหลบซ้ายหลบขวา แต่ถ้าเกิดเราไม่หลบเราจะโดนแบบเมื่อกี้นี้นะฮะ หลังจากที่พ่นลูกไฟแบบเมื่อกี้นี้ไปแล้ว คือเขาจะทำการทำการพ่นแบบไฟเป็นลูกไฟเล็กๆ
これはトワリンの必殺技。終点のフィナーレだ。
ใส่พื้นฟิลที่เราอยู่นะครับ เราต้องทำการ
変わってる。
ย้ายครับ ย้ายพื้นที่มาอีกฝั่งหนึ่ง
今僕がつけたんだ。
おい。
まあとにかく、封域を使って
ไปหาพื้นที่ที่มันไม่มีพื้นที่มันเป็นแบบนั้นนะฮะ
足場のひびを回避しよう。ひびから湧いてくるエネルギーはとても熱いから
พื้นที่โดนไฟมันเผาไว้อะนะครับ
気をつけてね。
คือระหว่างนี้เราสามารถลอยอยู่บนบนนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตีได้เลยนะฮะ อ่ะทีนี้เราลงได้แล้ว
助けが必要。
ปึ๊บแล้วเราก็วิ่งสลับข้างไปฝั่งนู้นเพราะเขาจะพ่นฝั่งที่เราอยู่ไปก่อน
風神。
おとなしくしやがれ。
チャンスだ。狙いは首の汚れた血の塊だよ。
無駄な努力をやめたら。降参しなさい。
お前って本当にせっかちだな。
โอเค ทีนี้ก็จะวนลูปเดิมตาเมื่อกี้นี้คือเราไม่ได้หลบลูกแรกใช่ไหมครับ อ่ะโอเค เขายังคงไม่วนลูปนะ
諦めなさい。
おとなしくしやがれ。
チャンスだ。狙いは首の汚れた血の塊だよ。
อืมเรียบร้อยนะฮะ
ここ、もうすぐ崩れそうだ。
こういう風に一緒に飛ぶのは久しぶりだね、トワリン。
先ほどなぜ昔のように我に守れと命令しなかった。
君にアビスの言いなりになってほしくなかった。でもだからといって僕の命令に従ってほしいわけでもない。神に命じられた自由はある意味不自由だろう。
これは風神眷属の力か。しかし我はもう四風守護ではない。
肩書きがなくても君は僕たちを守ってくれたじゃないか。これからは僕の祝福とともにもっと自由に飛ぶといい。
モンドの竜災はこれで一件落着だ。私は騎士団を代表して市民たちの誤解を解き、事件が解決したことを知らせる。しかし風魔龍が前触れもなくモンドを襲い、その後行方をくらませたことは、きっと市民たちの心に多くの疑問と不安を残すだろう。
ううん、大丈夫。風向きは変わるものだからね。いつかそれも光さす方へと吹いてくれるはずだよ。
ก็สำหรับ quest ที่เราต้องสู้กับ Dvalin quest แรก ครั้งแรกก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สำหรับการแนะนำวิธีการเล่น Dvalin ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะทำการแนะนำวิธีการลง บอสตัวไหนเป็นตัวต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ See you. Bye bye.